สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมา แนะนำวิธีการ screenshot นะครับ หรือว่าถ่ายหน้าจอนั่นแหละ ถ่ายหน้าจอ Google Sheet ยังไงให้ภาพมันขนาดใหญ่แล้วก็ได้ทั้งหน้าจอนะครับ คือ เราจะเอายาวแค่ไหนก็ได้นะครับ แล้วแต่เราเลย มาเริ่มกันเลยนะครับ ผมขออธิบายขั้นตอนก่อนว่าต้องทำยังไงบ้างนะครับ เพื่อให้ เข้าใจง่ายนะครับ วิธีการของผมก็คือ ใช้ปริ้นนะครับ ใช้ปริ้นใช้สั่งพิมพ์ แล้วก็เซฟเป็น PDF แล้วก็ ต่อด้วยใช้ Adobe ในการตัดภาพนะครับ แล้วก็เซฟเป็นไฟล์ Image ก็ไฟล์ PNG ไฟล์ภาพนั่นแหละ อีกรอบหนึ่งก็จะได้ภาพชัดกว่าการ ใช้โปรแกรมถ่ายหน้าจอเพียวๆเลยนะครับ มาเริ่มกันเลย ขั้นตอนแรกนะครับ ไปที่ไฟล์แล้วก็พิมพ์ หรือว่ากดตรงหน้าจอก็ได้นะครับ ขั้นตอนที่2นะครับ มาที่แก้ไขนะครับ แก้ไข ถ้าใครไม่ติดสามารถกดตรงนี้ได้นะครับ กดเปิดแก้ไข แล้วก็ตรงนี้คือเลือกส่วนนะครับ ส่วนของหน้าอันนี้คือหน้าแรกนะครับ ส่วนของหน้า เราต้อง เลื่อนให้มันตรงอันนี้นะครับ ตรงกับตัวคอลัมน์นะครับ แต่ละคอลัมน์ มันไม่สามารถเลื่อนไปตรงกลางได้นะครับ มันสามารถเลื่อนได้แค่นี้ แต่ไม่เป็นไรครับ เราถ่ายมาทั้งหน้าจอเกินมาก็ได้ เอาขนาดที่มันส่วนที่เราต้องการนะครับ อย่างเช่นผมต้องการเท่านี้นะครับ ผมก็ เลื่อนมาแค่เท่านี้นะครับ แล้วก็กด ยืนยันการแบ่งหน้านะครับ เสร็จแล้ว ให้ไปตั้งหน้ากระดาษนะครับ ให้เป็น เอาใหญ่ ใหญ่ขนาดไหนก็ได้แล้วแต่เรานะครับ คือมันจะมีผลกับขนาดภาพนะครับ ผมเอาโคตรใหญ่เลยนะครับ ตั้งตามก็ได้นะครับ แล้วก็กดถัดไปนะครับ มันจะได้อย่างนี้ มันจะมีหน้าอื่นที่เราไม่ต้องการใช่ไหมครับ เราก็คัตตอมนะครับ คัตตอม แล้วก็พิมพ์หน้านับไปเลยครับ 1 นี่หน้า 2 หน้า 3 นะครับ มันจะ มีหมายเลขหน้าให้อยู่ ก็พิมพ์เอาเฉพาะหน้านะครับ ถ้าเกิดว่ามีหน้าอื่นนะครับ มันก็จะมีบอกนะครับว่า ให้เราทำยังไง หน้า1 dot dot หน้า3อย่างเงี้ย หน้า1เว้นหน้า3อย่างเงี้ย แล้วแต่เพื่อนๆจะเอาเลยนะครับ ผมจะเอาแค่หน้า1นะครับ แล้วก็กดเซฟได้เลย กดเซฟก็เป็น PDF นะครับ ปุ๊บ พอกดเซฟเสร็จปุ๊บก็เราก็เข้ามา ใน ตัวโปรแกรมนะครับ ตัวไฟล์ที่เราเซฟนะครับ เนี่ยเปิดขึ้นมาก็จะเป็นภาพเมื่อกี้ที่เราเซฟไป ยังเป็น PDF อยู่นะครับตอนนี้ ตัวนี้ผมใช้ Adobe Acrobat Pro DC อะไร ลองไปหาโหลดดูนะครับเนี่ยสายบน บางคนก็มีคล้ายๆกันAdobe เหมือนกันมันจะแก้ไขเหมือนกันนะครับ ขั้นตอนก็คือ edit PDF นะครับ edit PDF แล้วก็ไปที่ cap page นะครับ ทำตามเลยนะครับ อันนี้คือผมจะตัดหน้าตัดเอาส่วนที่ต้องแค่ส่วนที่ต้องการนะครับ ผมเอาแค่นี้ ส่วนที่ต้องการ เสร็จแล้วให้คลิกดับเบิลคลิกตรงภาพนะครับ ตรงข้างในกรอบ เสร็จแล้วมันขึ้นนะครับ ขึ้น เราก็กดโอเคไปเลยครับ เราไม่ต้องตั้งอะไรแล้ว หรือว่าใครจะตั้งเสริมก็ได้นะครับ มาอ่านเราทีหลัง เห็นไหมครับ ภาพได้แล้วขนาดใหญ่ด้วย แล้ว ทำยังไงต่อให้เราไปที่ Tool ครับ Tool หรือไม่ ก็เซฟไปเลยนะครับ เซฟแล้วเอาเข้า Word เอาลากเข้า Word แล้วก็ กดเซฟใน Word ก็ได้ถ้าใครไม่มี Tool แบบผมนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมมี เครื่องมือนะครับ เครื่องมือในการแปลง PDF เป็น ไฟล์ ภาพนะครับ มาที่ Tool ใช่ไหมครับ แล้วก็ Export PDF นะครับ ก็คือส่งออก PDF นั่นแหละ แล้วก็มาที่ไฟล์ Image นะครับ ไฟล์ภาพ ผมจะเซฟเป็น PNG นะครับ แล้วก็ Export เลยครับ แล้ว ผมจะเลือกที่อยู่นะครับ แล้วก็เซฟ เราโหลด เสร็จแล้วนะครับ เนี่ยครับ เราก็จะได้ภาพโคตรจะใหญ่ แล้วเราซูมดูครับ ซูมเข้า ขนาดไหนก็ได้ เห็นไหมครับ ผมมีตัวอย่าง ภาพเก่าที่มันเป็น เซฟ มันเป็น ถ่ายแบบแคปเอาครับ แคปเอาอ่ะเห็นไหมมันจะเซฟได้เท่านี้ใช่ไหมเนี่ยมันจะขยายได้เท่านี้ แล้วถ้าซูมเข้าไปมากกว่านี้มันจะไม่ชัดนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นตอนนี้นะครับ ถ้าเป็นเซฟแบบนี้ นะครับ จะซูมเข้าไปแค่ไหนก็ได้ เพราะว่าภาพมันขนาดใหญ่ หรือว่าถ้าเราจะมาซูมใน Google Sheet แล้ว นะครับ เห็นไหมภาพมันมัว ภาพมัน ไม่ค่อยชัด เห็นไหมครับ เราจะมาแคปเอาหน้าจอเลยมันก็ไม่ได้ มันไม่ชัด ก็ลองทำดูนะครับ ก็ง่ายๆ ก็แค่ ปริ้นแล้วเซฟเป็น PDF เสร็จปุ๊บ เอาไปตัด ตัดเสร็จปุ๊บก็เอาแปลงเป็น ไฟล์ image ไฟล์ภาพนะครับ มีแค่นี้เอง ก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจและ ทำตามได้นะครับ ใครสงสัยตรงไหนก็สอบถามได้ วันนี้มีเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ